อ่า
มาเลยดีกว่านี่เป็นข้าวกล้องหอมแดง
อ่า
ครับผม
ผู้ใหญ่ทานดีมีประโยชน์
แต่เมื่อเมื่อเมื่อสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
คนที่จะทานข้าวแบบนี้ได้ต้องติดคุกเท่านั้นนะ
เออเนาะข้าวแดงเขาเรียกข้าวแดง
แม่ไปติดมากี่ปีแม่ไปติดมากี่ปี
ใช่
ติดมาสิบปีเออไม่ใช่
เออแม่โอ้โหโอ้ย
เออไม่ใช่ เล่นมุกด้วยเออเคลิ้มเคลิ้ม
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วรับมุกไว้เฮ้ย
ไม่ใช
อ้าว่ข้าวแดงข้าวแดง
เออ
อ้าวอ้าว
แม่เยอะไหมเยอะไหมอ่ะเยอะไหมเยอะ
เอาพอเท่านั้นเนี่ย
โอ้แค่นั้นแหละอ้าวแล้วแม่ส่วนแม่ติดมากี่ปี
อันนี้ทานทุกวันอันนี้ทานข้าวแดงทุก
ห้าปี
นี่ไง
ไม่ใช่เหรอแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้นี่เขามีเตรียมมุกกันนะสอง
ไม่ใช่
เตรียมกันมากเลยเห็นว่านอกจากแพ้อาหารทะเลแล้ว
คน ครับผม
ยังแพ้ความสูง
ฮะ
อืม
หยวนน่ะ
อ๋อกลัวความสูงครับ
มียังไงอะไม่เข้าใจ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ชอบตั้งแต่สมัยไหนแล้วคือมันกลัวมันกลัวไปเองเลยพอสูงสูงปุ๊บมันวิววิว
กลัวขนาดไหนอะ
คือสมมุติว่ามันจะอยู่ที่คนด้วยฮะสมมุติว่าเราไปถ่ายรายการกับแม่ท็อป
อ่า ค่ะ
เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปกับผู้ใหญ่เว้ยเรา ทำไงดีวะจะให้เขาเพราะตัวเราใหญ่ใครคิดว่าเฮ้ยเราแข็งแรงใจกล้า
อืม เออเออ
เน้นตัก
เราต้องเก็บอาการก่อนแต่ถ้าเกิดสมมติว่ารู้เริ่มเริ่มไม่โอเคเมื่อไหร่จะรีบบอกทีมงานเลยบอกเฮ้ย ไม่เล่นได้ไหมคือเฮ้ยเดี๋ยวต้องมีแบบเฮ้ยเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำทำอะไรก่อนอ่ะคือ
เออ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 
ลีลากันไปสุดท้ายเขาจะรู้กันเองว่า ถ้าเป็นกิจกรรมคนโหดโหดโหดสูงสูงอะไรเงี้ยผมไม่เอาเลย ไม่ถ่ายเลยแต่ว่ามีช่วงหลังที่แม่เขาสอน
อืม
อืม
แล้วผมก็เลยสู้แม่ท็อปแกบอกว่าอย่าไปกลัว
อืมอืม อืม
ความกลัวมันเราสร้างขึ้นมาเอง
อ่าอ่าอ่า
เราเอาชนะมันได้
อ่าฮะ
อืม
ไม่กลัวกิจกรรมทางน้ำเหรอ
อ่ะ
คือ คือไม่กิจกรรมทางน้ำกลัวหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่ากลัวน้ำครับ
อ้าว
คือเห็นหุ่นอย่างนี้นะครับ ว่ายน้ำไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็น
ฮะ
วันนั้นมีถ่ายละครละอองดาวจำได้นางเอกตกน้ำตุ้มพระเอกสามคนมีพี่ก้องสารัตน์มีผม
อืม อืม
มีเอ็มอภินันท์
อืม
ผมคนแรกกระโจนไปก่อนเลยตุ้มซ่วงปั้มปั้มปั้มกล้องตัดโอ้โหไอ้หยวนมึงต้องถึงก่อนแน่นอน
อ่าฮะอ่า
โอ้ยพี่ก้องสวมมาปั๊มปั๊มพี่เอ็มตามมาตุ้มตุ้มตัดไปนางเอกร้องช่วยด้วยช่วยด้วยตัดมาที่ผมว่ายกลับผมว่ายกลับ สุดท้ายเปลี่ยนบท
เออ
ต้องยอมเปลี่ยนบทอะให้ผมอะจมน้ำแล้วให้ตัวร้ายมาช่วยดูดิ
อืม
คือกลัวขนาดนั้นอะ
นี่กลัวน้ำขนาดนั้น
คือว่ายน้ำไม่ไม่เป็นเลยไม่เก่งเลย
อุ้ยตาย
อืม
นี่คาด
โอ้โห
คือมันมันคนละเรื่องกับ
คนละเรื่องเลยจริงๆสภาพที่เห็น
หุ่นของเขาเลยนะพี่เอกฮะแกก็ไม่ใช่ของเขา
อือหือ อันนี้อ่ะ
สุดยอด
เข้มข้นแบบเผ็ดขึ้นจมูกอะเผ็ดอะเอ้าพะโล้เนี่ยแล้วเผ็ด
เข้มข้นจริงอ่ะ
โน่นน่ะ
ไม่กินอะไม่จะบอกว่า
อ่ะมาลองดู
ทาง แม่เรียง
อ่ะแม่เลียง
ก็มาเงียบๆ
อืม
อืม
ฟาดเรียบนะคะเผลอไม่ได้เดี๋ยวโยนหมูเดี๋ยวต้มอะไรเดี๋ยวใส่
อืม
เออ
เครื่องไม่บอกอะไรใครสักคำ
เออ
อ่า
แต่ทำออกมานี่โอ้โห
อร่อย
ยังเผ็ดอยู่เลย
จัดจ้านจัดจ้านมาก
อ่า
รสชาติเข้มข้น
อ่าแล้วของแม่พี่ไฮ
แม่พี่ฮายต้องบอกเลยว่าเห็นว่าปรุงกันไปปรุงกันมาทะเลาะกันตีกันอยู่เนี่ยไปแกล้งกันอยู่ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันไม่ดำมันไม่แตกเอาไป
อ่ะ
เออ
เติมน้ำบ้าง
อืม
เอาจริง
อะไรบ้าง แล้วใส่ซีอิ๊วแล้วก็บีบกันเหมือนกับว่าบีบซอสเลยแต่ออกมาแล้วอร่อย
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยแม่แล้วเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้ตลอด
อืม
ๆเมนูไหนที่ใกล้บ้านครอบใกล้ครอบครัวหยวนที่สุดพี่ว่าน่าจะเป็นนุ่นนะ
ฮัลโหลแล้วของบ้าน
เพราะว่า
อืม
เราก็เต้าหู้พวงพวงคนจีนชอบกินเต้าหู้เป็นพวงพวงเพราะเต้าหู้ที่ทอดมาแล้ว
อ่าอ่าใช่ใช่
อันเนี้ยโห
ใกล้บ้านมาก
ไม่ได้เลย
คือคนจีนไม่ค่อย
เพราะกินเผ็ดไม่
ไม่
ทาน
ได้
ค่อยไม่ค่อยกินเผ็ดแล้วคุณแม่ไม่ทานเผ็ดเลยมีเราเนี่ยพาเราพากอ
อืม อืมอืม
พอโตมาไปทำงานหิวข้าว
อืมมันมันต้องไปโน่นไป
อืม
เอ้ยไปทำงานที่ใต้เลี้ยงข้าวโอ้โหโดนแกงส้มแกงเหลืองอะไรเข้าไป
นี่
คั่วกลิ้งอีกตั้งแต่นั้นชีวิตเนี่ยหาอาหารใต้ทานตลอด
แต่จริงๆนะท่านผู้ชม
เหรอ
จริงๆ
คนภาคกลางทุกคนเลยที่ลงไปอยู่ใต้นานๆแล้วทานอาหารใต้เป็นประจำประจำเนี่ยกลับมาจะทานอาหารบ้านตัวเองไม่ได้
อืมอืม
จริงๆเพราะว่าเขา
จริงเพราะจัดจ้านที่สุดแล้วอะพี่เอกขาอาหารใต้อะ
เข้มข้นแล้วถึงรสถึงชาติ
และที่สำคัญไปกว่านั้นผมสืบทราบมาว่าที่ประเทศจีนเนี่ย
ฮะ
ทางทางฝั่งมองโก
ฮะ
แล้วทางฝั่งปักกิ่งแล้วทางฝั่งกวางโจว
อ่า เอาจริงๆ เอาจริงๆเอาจริง
อ่าเอาจริงๆ
จริงๆ
คืออาหารก็คล้ายๆประเทศไทยคือทางเหนือมองโกนี่ก็จะเลี่ยน
ๆอ่าฮะ
ฮะ
คือจะจะมีนมมาผสมเยอะ
อะไรฮะเอาจะพูดถึงจีนไงก็เราก็จีนเลยไง
อันที่
อ่าฮะ
อะไรฮะเป็นยังไงฮะทั้งเป็นไงฮะ
ก็คือว่ามั่งมันมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แต่มาภาคกลางเนี่ยของปักกิ่งเนี่ยก็จะเป็นเป็นอาหารที่แบบจะไขมันจะเลี่ยนๆ
โอเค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 
อืมใช่ใช่ใช่
เลี่ยนๆมันๆปึ๊บเป็นไงฮะเหมือนกัน
แต่พอมาทางใต้ของเขา ก็จะเป็นรสชาติที่แบบว่าเหมือนคนไทยทาน
เข้มข้นเลยนะ
คือรสชาติจะเข้มข้น
อ๋อเหรอ
เออนี่จริงๆมันก็เลยทำให้คิดว่าเอ๊ะทำไมมันแปลกแบบนี้อย่าง
เป็นอย่างนี้
อืม
ใน
ทุกที่
อืม
ประเทศไทยพอทางฝั่งเหนือของประเทศไทยก็อาหารก็จะจืดๆ
ก็ จืดๆหน่อย
พอมาภาคกลางก็เข้มขึ้นมานิดหนึ่ง
เข้ม ฮะ
อืม
แต่ถ้าลงใต้ปั๊บนี่คือปูดปี๊ดปาดเลย
มาตายปุ๊บนี่
อืมหยวนจ๋า
จาน
ครับ
จริงๆลูกผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่จะสนิทกับแม่
ครับผม
หยวนนี่สนิทกับแม่ในระดับไหนอะ
โอ้โหเรียกว่าระดับแบบ สุดยอดของสุดยอดแล้ว ทุกวันนี้คุณแม่ผมเข้าห้องน้ำไม่ปิดประตู
อื
เปิดให้ดูเราก็อ้าวแม่อ้าวเหรอเออเอาลูกไปทำงานก่อนนะครับแต่ว่าผมจะมีผมจะมี
ม อืมน่ารัก
น่ารักมากอ่ะ
เนาะ
คือจริงๆคือสนิทกันมาก คือผมแก้ผ้าได้ไม่เป็นไรแม่เขาก็เออลูกฉันเหมือนกันไม่มีปัญหาแต่ว่าเขาจะมีแบบที่จะทำเป็นประจำพิเศษที่ทำตลอดเวลาเลยคืออาบน้ำล้างเท้าแม่
อืม
จ้ะ
แล้วก็จะดื่มน้ำล้างเท้าแม่และก่อนออกจากบ้านเข้าบ้านทุกวันจะต้องกราบเท้าแม่ก่อนทุกครั้ง
อืม โอ้โหอบอุ่นจังเลย
น่ารักมากแต่ว่าอย่างพี่เนี่ยแม่เขาไปเช็ดตัวพี่นะ
เป็นอย่างนี้
อ่า
อืม
เช็ดตัวแล้วพี่ก็จะปิด ปิดแล้วแกก็จะตีนี่
ปิด
อืม
ฉันก็เห็นมาตั้งแต่เด็กเขาว่านะพี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนกัน
ไม่ได้คุยกับหยวนเนี่ยจะไม่รู้เลยนะว่าบุคลิกของหยวนกับการกระทำกับแม่มันจะมีแบบนี้ด้วยอ่ะ
อ๋อ
เออ
ไม่หรอกครับมันเหมือนกับว่าเราได้ไปทำบุญแล้วก็ คือพระท่านก็บอกว่าเนี่ยน้ำล้างเท้าแม่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ดีที่สุด
อืม
คือน้ำมนต์อีกร้อยวัดพันวัดก็ไม่เท่าน้ำล้างเท้าแม่เราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์สุดแล้ว
อ๋ออ๋อ
แล้วผมก็ไปขอเขาไงเขาบอกแม่เดี๋ยวล้างเท้าเลยนะเดี๋ยวลูกมานะล้างเท้าเลยเดี๋ยวลูกจะมากินมาอาบเลยบอกเออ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 หายไปกลับมาปุ๊บเราก็กินปุ๊บทำไมน้ำล้างเท้ามันเค็ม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 
โอ้
ทำไม
ขมขมก็เพิ่งกลับมาจากตลาดแล้วก็ล้างแล้วให้กินเลยอ่ะแม่ผมเป็นอย่างเงี้ยก็บอกว่าแม่ทีหลังนะแม่
ทำไมเธอน่ารักอย่างเงี้ย
ล้างเท้าคือแม่ล้างเท้าแม่ให้สะอาดก่อนแล้วล้างใส่เก็บไว้เดี๋ยวผมเอาเอาไปอาบต่อไม่ใช่ว่า เพิ่งไปเดินมาล้างแล้วให้กินเลย
แต่พี่อ่ะพี่ไม่ทำขนาดนั้นของเรานี่เฉพาะวันเกิดเนาะ
อ๋อเป็นวันวันใช่
อ๋อ
อ่าเฉพาะวันเกิดจะวันเกิดก็จะล้างเท้าแม่แล้วก็มาล้างตัวเรา
ใช่ วันเกิดวันแม่วันสำคัญวัน
ใช่
วันสำคัญ
ปีใหม่ อะไร
โอ้แต่ว่าอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเนี่ยสุดยอดแล้วเพราะว่าอย่างผมเนี่ยแม่ผมเนี่ยทำฟันไงผมจะเก็บฟันกับผมแม่เลี่ยมเป็นรูปหัวใจเก็บไว้ที่ตัวตลอด
อ่า อ่า
อันนี้น่าจะได้เก็บแล้วล่ะ
วันนั้นน่ะสะดุดหมา
ฟันปลอมไหม
อ๋อ
ฟันปลอม
ที่เป็นแบบเนี้ย
มีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่า
จริงเหรอ
สะอ่าหมามันนอนอยู่แล้วหมามันเป็นแบบ
เออ
เออเล่าเล่า
ขาวๆอ่ะแล้วเขาก็เหยียบไงเพราะว่าเขาทำกับข้าวอยู่ในครัวแล้วหมาชอบนอนเหยียบแล้วก็แบบมันไปพัน
ขาวๆ เหยียบลงไป เออ
มัน
ขาสะดุดแต่พี่อ่ะ
มันลุก
เป็นไง
ความที่พี่เป็นคนที่ห่วงแม่มาก
อ่าฮะ
พี่ก็นั่งที่แม่ทำกับข้าวแต่พี่นั่งเล่นไลน์อยู่
อ่า อ่าฮะ
อ๋อ
อ่าพี่อ่ะหันไปดูอ่ะแม่ล้มอยู่แล้ว
เออ
คือทำอะไรไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วหัน
เออ
ไปส่งโรงพยาบาล
ครับผม
อ่า
เพื่อที่จะเอาฟันซี่นั้นออก
เออไม่ยอม
อย่า
อย่า
อย่ามาดึงปล่อยมันไว้อย่างนี้แล้วทุกวันนี้
จน
เป็นไง
อ่า <laughs> นั่งแล้วเหมือนหัวเทียมติดอยู่เลย
นั่งอมนั่งอมฟันทั้งวันน่ะนั่งอมฟันทั้งวัน
นิสัยดูดิเนี่ยดูดินิสัยไหม
ก็คือเป็นคนอบอุ่น
อ้าวเดี๋ยวก่อน ก่อนจะจากลากันไปก่อนลาจากกันไปถามว่าผลงานล่าสุดมีงานอะไรบ้าง
จ้ะ เออเออเออ
เออผลงานล่าสุดผมว่างานก็ผู้จัดการรับนะครับจำเองก็ไม่ค่อยได้
ค่ะ นะ
อ่าอ่า
จำ
<laughs> เข้าใจ
<laughs> รู้ว่าเออเป็นพิธีกรคู่กับแม่ท็อป
เออ
อ่าอ่า
ที่ตั๊กมยุรา
เอ อ
เออละครก็เพิ่งจบไปคือเรื่องแรก
ครับ
แล้วก็
ค่ะแรดดูอยู่ดูอยู่
ดูอยู่ดูอยู่
มีเฮงเฮงเฮง
อืมอืมอืม
อ่าฮะ
ที่ตลอดกาลละนานเทินเลย
อืมอืมอืม
อ๋อฮะหมดเวลาแล้ว
เฮงเฮง
อ่า
หยวนแล้ววันนี้เราต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราน่ารักมากนะคะคุณหยวนกวินรัฎฐ์ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคร
นะคะ
ขอบคุณมากคุณ
ับขอบคุณ
ว่างๆมาใหม่นะ
แม่ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะและเราก็ต้องขอขอบคุณน้ำหอมปรับอากาศ Daily Face นะคะวันนี้พวกเราทั้งหมดก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกัน
ครับ
วันอาทิตย์
ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นขอบคุณสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ับ
ะทางัช่องไทยรัฐทีวีแห่งนี้ของเรานี่เอง
บ
แล้วดูดิ เราจับมานั่งเนี่ยอ่าของเราก็เหมือนกันนี่เห็นไหม
ก็นั่ง <laughs> อุ้ยนี่ใหญ่กว่านี่
ฮะ
จับได้ไหมจับได้ไหม โอ้ซ้อนหนึ่งฟ้าหน่อยวะ
อะไรแม่ผมกำลังเล่นน้ำ บายบ้าแล้วแม่ก็
อ้าว
แต่งตัวเป็นไง
โอ้โห แต่งตัวไม่ดูเลยอะ
อะไรอะ
ร้อนจะตายแล้วก็กูยังเหงื่อแฉะ ตำไอ้หัวครกก่อน
ตำหัวครกก่อน
เราก็เตรียมพริกก่อนเลย
ตำหัวครกนะฮะ
ไม่ใช่
นี่เลย หมดเลยเหรอ
เออใส่ไปเลย
มันหนูไม่ชอบ
โอ้ก็มันเอาผักดูผัก
เราก็ทางผักสิ
เออเอาเถอะใส่ไปเถอะ เออมึงทำแล้วนะกูไม่เอาแล้วนะเอา